เลขคู่พลังเบอร์ เลขที่ 37 เลขนี้นะครับผมให้คำนิยามว่า พลังแห่งความวิบัติ ใครที่มีเลขเนี่ยชีวิตมีแต่ความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท เจอแต่เรื่องโชคร้าย ผ่าตัด อุบัติเหตุ คู่ครอง มีเหตุที่เป็นเรื่องของการพลัดพราก ชีวิตเนี่ยมีมุมหักเหอยู่ตลอดเวลา ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับเลขนี้ ซึ่งเลขนี้นะครับ 37 เนี่ยถ้าพูดถึงพลังงานในด้านบวกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความสามารถเก่งกาจในเรื่องของการวางแผนนะครับ แต่พอเป็นพลังงานในด้านลบนี่สิ ชีวิตเนี่ยมันเจอเรื่องเจ็บตัว เจ็บตัวอยู่เรื่อยๆ มีแต่เรื่องทะเลาะวิวาท ขัดแย้งกับผู้อื่น นอกจากนี้นะครับยังมีโรคร้ายรวมถึงอุบัติเหตุมาก้ำกายอีกด้วยนะครับ เลขนี้นะครับสิ่งที่อยากจะเตือนคุณในการดำเนินชีวิตนะครับ คุณควรระมัดระวังในการคบเพื่อนฝูง เลขคู่พลังเบอร์